ให้ความร่วมมือหน่อย ให้ความร่วมมือเลยดิ อย่าเปลี่ยนไปน้องทำตัวให้มันเหมือนเดิม ตรงนี้แหละเขาให้เขามาประตูสิบเอ็ด
เวลา ห้าทุ่มสิบนาทีครับ ถึงสนามบินดอนเมือง เราต้องไปให้ถึงสุวรรณภูมิก่อน เที่ยงคืนครับ Boarding time ตีหนึ่งครึ่ง ของทุกอย่างที่จะเอาไปญี่ปุ่นโหลดไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ มีคนเอาไปเตรียมพร้อมที่สนามบินหมดแล้ว